ค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆแฟนเพจ Private Handbag สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกครั้งนะคะสำหรับวันดีๆ ก็นี่ก็เป็นทริปของ Chinese New Year ปี 2000 นะคะ 2022 2022 นะคะ ก็จัดมาเซอร์ไพรส์เพื่อนๆ ในแบรนด์ที่รักที่ใช่ที่ชอบนะคะ เราก็ไม่เคย ห่างหายไปจากแบรนด์นี้นะคะ ถึงราคาจะอัปเดตรับเกรดแพงขึ้นนะคะ ก็ แต่ก็เราก็ยังนิยมชมชอบนะคะ ก็อันนี้ได้ที่ สยาม พารากอน Department Store นะคะ ก็เขาจัด Chinese New Year Packaging ใหม่นะคะ ก็จะเป็นสีสันนะคะที่ถูกใจมากสำหรับปีเสือเลยนะคะ ก็ดิฉันก็เลย <laughs> จัดเต็มนะคะสำหรับปีเสือก็เลยดูกล่องนะคะ กล่อง ว่าเขาให้ ลวดลายที่สวยงามมามากเลยมากเลยนะคะ ก็เดี๋ยวดูนะคะ นี่นะคะ ก็ ข้างในเขาก็จะมีถุงอันนี้ใส่มาให้ด้วยนะคะ ถุง ขาวๆใส่มาพร้อมกล่องผูกโบนะคะ หอมมากๆนะคะ <laughs> โบก็เป็นโบริบบิ้นสีแดงนะคะ ก็ Chinese นะคะ ก็เป็นของขวัญสำหรับ Chinese New Year อีกแล้วนะคะ ดอกไม้เป็นดอกสีทอง นะคะ ลวดลายแบบ ลายเถาวัลย์ที่สวยงามมากๆมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูว่า Dior Collection นี้ดิฉันได้อะไรมาบ้างนะคะ อันนี้เป็นรับเองกับสยามนะคะ ก็ตั้งใจจะไปดูน้ำหอมตัวเกรดตัว ของเขาที่เขาโปรโมทอยู่นะคะ แต่ว่า ไม่มีหมดทั้งครีมโลชั่นแล้วก็หมดทั้ง อันนี้กำลังทำการแกะอยู่นะคะ เดี๋ยวจะให้ดูว่าเรากำลังแกะออกมานะคะ ก็จะให้ดูเลยนะคะว่าเราแกะ แล้วเราจะดูว่าข้างในเขาแพ็คอะไรมาให้เราบ้างนะคะ มาเปิดพร้อมกันเซอร์ไพรส์พร้อมกันเลยนะคะ นี่ค่ะ ให้เปิดดูเลยนะคะ อันนี้นะคะยังไม่ได้แกะนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมาแกะดูนะคะว่ามัน ข้างในเนี่ย แพ็คอะไรมาให้เราบ้างนะคะ อันนี้ก็เปิดกับพร้อมกันเลยนะคะ ยังมีกาวติดอยู่ อันนี้เห็นถุงที่เขาแบบ จัดรายการนะคะ ก็เลยแบบใจยังไม่อยากได้อะไรเลย <laughs> อยากได้ที่ไปช็อปมากมายก่ายกองก็เพื่อสิ่งนี้เลยนะคะ ถุงกระดาษแล้วก็สิ่งนี้เลยนะคะที่ได้มา อันนี้เป็นถุงผ้า Dior นะคะ เป็นถุงผ้าแบบ ที่ สวยมากๆเลยนะคะดิฉันลายลวดลายนี้แบบจะต้องเก็บไว้เป็นคอลเลกชันตัวเองที่แบบว่าสะสมเลยนะคะ ภูมิใจมากเลยนะคะ ที่แบบ ดันด้นไปเอามาได้ถึงสยามพารากอน Department Store นะคะ แล้วก็ได้ของข้างในมาไม่อยากจะอวดว่า โอ้โห มันสุดยอดมากเลยกล่อง packaging เขาสุดยอดมากเลยนะคะ นี่ อันนี้นะคะโอเคเดี๋ยวเราจะมาเปิดข้างในนะคะ ช่วงนี้พิเศษสุดๆนะคะ ถ้าช็อปสิ่งนี้แล้วจะมีพิเศษอะไรอีกเดี๋ยวเรามาเปิดกันนะคะ ช็อปสิ่งนี้แล้วจะมีอะไรเซอร์ไพรส์กันอีก อุ้ยดูสิตอนที่เขาเปิดมานะมันมีรอย <laughs> มันมีรอยเนี่ย เขาบอกว่าเหลืออีกไม่กี่ชิ้นงานนะคะ กล่องเหลือแค่ไม่กี่กล่อง <laughs> ดิฉันก็เลยได้มาเหลือไม่ถึง10กล่องนะคะ นี่ยังไม่ถึงวัน ที่เขากำหนดปิดงานเลยของก็จะหมดก่อน หลายๆตัวหมดก่อนแล้วนะคะ อย่างน้ำหอมที่ฉันไปเอาก็ ไม่มีนะคะเซอร์ไพรส์มากๆเลยนี่ค่ะ มีกระจกนะคะ และสิ่งนี้ก็คือนี่ไง เป็นลิปนะคะลิป เฉดที่เขาขายดีดีมากๆของเขานะคะ เป็นลิปเฉดขายดีอะค่ะเขาบอกแล้วเราก็สลักชื่อนะคะ ทุกตัวมีชื่อหมดเลยนะคะ เนี่ยสลักชื่อมาให้นะคะ โอ้กล่องเขาสวย อันนี้กล่องแบบถือเป็นคัทก็ได้นะคะ คัทของ Dior นะคะ กล่องแบบสวยมากเลยนะคะ ของ Chinese New Year Collection Chinese New Year นี่เวลาลิปออกมาก็จะเก็บ อันนี้ก็จะให้เห็นชัดๆนะคะ ว่าเราสลักชื่อไปนะคะเนี่ยค่ะ ชื่อจะมีตัวหนังสือนะคะ สลักไปเลยนะคะ <laughs> ใช้เสร็จก็ยังเก็บไว้นะคะ เป็นที่ระลึก <laughs> ครั้งหนึ่งที่เราแบบว่าได้คอลเลคชันพิเศษพิเศษนะคะ ให้กับตัวเองสำหรับ แล้วก็คนอื่นด้วยนะคะ ก็ได้มาแบ่งปันนะคะ ยังมีกล่องที่น่าเก็บสะสมน่ารักมาก ก็บอกมามีในนี้ก็มีสี บอกเลยนะคะว่ามีลิปบำรุงหนึ่งแท่งนะคะ แล้วก็นอกนั้นก็แดงแดงแดงถึงแดงส้มนะคะ ก็ยังเหลือนะคะ ยังไม่หมดยังมีอีกนะคะ ยังมีอีก ก็ให้ดูนะคะว่ามี น้ำหอมนะคะ แต่ฉันยังไม่แน่ใจว่า กลิ่นเขาบอกว่าเป็นกลิ่นที่แบบ signature ของทางแบรนด์เลยนะคะ signature อีกแล้ว ที่เขาจะชอบฉีดใส่กล่องใส่กระดาษอะไรเนี่ยที่ ฉีดฟุ้งๆหอมๆทั่วไปนะคะ ก็มีสองกลิ่นนะคะ กลิ่นนี้ก็ อันนี้ก็จะใหญ่หน่อย อันนี้ก็จะเล็กลงมาหน่อยนะคะ ก็สองสามกลิ่นนะคะ แล้วก็บอกเลยว่า กระดาษเยอะมากๆเลยค่ะ กระดาษ ที่ให้มาเยอะมากๆเลยพับแล้วพับอีก พับเพื่อเก็บกลิ่นหรือเปล่าคะ โอ้โห กระดาษเขาสุดยอดเลยเต็มกล่องเลยค่ะ กระดาษเต็มกล่อง ก็ทริปนี้ก็6 นาทีแล้วนะคะ ก็ถือว่าเราได้คุยกัน พอสนุกสนานนะคะสำหรับ Chinese New Year ปีนี้ก็ได้แบบ ดิฉันไปถ่ายรูป ที่เขาจัดมีซุ้มเสือนะคะเขามีซุ้มเสือที่พารากอน Department Store นะคะ ที่เขาจัด เขามีซุ้มเสือให้ถ่ายรูปแล้วก็มีช่างภาพนะคะ ช่างภาพโดยตรงมาถ่ายรูปให้นะคะ ก็หลายมุมสวยมากๆเลยนะคะช่วงนี้ก็เพื่อนๆถ้าสนใจก็ไปดูได้นะคะ ก็ วันนี้ไม่มีอะไรมาเซอร์ไพรส์เท่านอกจากสิ่งนี้สิ่งดีๆ ที่เพื่อนๆชอบเหมือนๆกันนะคะ ก็วันนี้ก็ขอบคุณแฟนเพจนะคะ Private Handbag สวัสดีค่ะ